ถึงวันปีใหม่อีกแล้ว รู้สึกว่าเวลา ผ่านไปเร็วเหลือเกินพุทธองค์จึงตรัสเตือนว่าเราแต่ละคนควรจะพิจารณาว่าวันคืนวันคืนล่วงไปล่วงไปเรากำลังทำอะไรอยู่ อาตมาก็ขออวยพร ให้ทุกคนได้รู้ตัว ว่ากำลังทำอะไรอยู่ แล้วเป็นผู้ที่ ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง เพราะครูบาอาจารย์ของเรา สอนอยู่เสมอว่าธรรมะคือความถูกต้อง ในฐานะที่เราเป็นผู้ยังมีกิเลสอยู่ยังชอบเข้าข้างตัวเอง อยู่บ่อยๆ เราไม่ควรด่วนสรุปแล้วว่าเราถูกต้องแล้ว แต่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนต้องพิจารณากายวาจาใจของ ตนอยู่เสมอว่าถูกต้องหรือไม่ ในปัจจุบันชีวิตของเราเต็มไปด้วยความขัดแย้งภายใน ก็มีความขัดแย้งระหว่างฝ่ายบุญฝ่ายบาปฝ่ายกุศลฝ่ายอกุศล ภายนอกก็มีความขัดแย้งอยู่ในสังคม ระหว่าง ผู้ที่มีความต้องการและความคิดเห็น ไม่ตรงกัน แต่ในเมื่อเรา อยู่ในโลกแห่งความขัดแย้ง เราต้องอาศัยพลัง ของพระพุทธเจ้ามาช่วยแก้ปัญหาส่วนตัวแก้ปัญหาของสังคม พลังที่พระพุทธองค์ทรงฝากไว้ กับพวกเราคือหนึ่งศรัทธา ศรัทธานั้นคือความเชื่อมั่น ว่ามนุษย์เราไม่มีใคร ดีไม่มีใครชั่ว โดยดังเดิม แต่ความชั่ว ก็เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยแต่สิ่งที่เราแต่ละคนสามารถบรรเทาและชำระล้างได้ ความดีก็เช่นเดียวกัน เราเป็นผู้ที่มีศักยภาพ ที่จะเข้าถึงความดีแล้วพัฒนาจิตใจให้สงบระงับหลุดพ้นจากกิเลสได้ ความเชื่อมั่นก็คือความเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ ที่จะหลุดพ้นจากทุกข์และเหตุให้เกิดทุกข์ แต่พลังที่สำคัญที่เสืบต่อจากความเชื่อมั่นคือความเพียรพยายาม ที่จะละบาปและบำเพ็ญกุศลชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาดขอให้เราทุกคนไม่ขี้เกียจขี้คร้านแต่มีความ มีการพยายาม ละสิ่งที่ควรละบำเพ็ญสิ่งที่ควรบำเพ็ญ เมื่อเรามีศรัทธาความเชื่อมั่นที่เป็น <coughs> ที่ถูกต้องแล้วมีความภาคเพียร พยายามในชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็นำไปสู่การมีสติรู้ตัว อยู่ ว่ากำลังทำอะไรอยู่ไม่ลืม สิ่งที่ สำคัญสิ่งที่จำเป็นต่อการทำหน้าที่ อย่างถูกต้อง เมื่อมีสติ คุ้มครองชีวิต <coughs> ตลอดทั้งวันทั้งคืนแล้วสมาธิความตั้งมั่นความไม่หวั่นไหว ต่อกิเลสก็จะเกิดขึ้นและปัญญา ความถูกต้อง <coughs> ในการมองการคิดการพิจารณา การรับรู้ต่อธรรมชาติของชีวิตและสิ่งแวดล้อมย่อมเกิดขึ้น ชาวพุทธเราควรจะมุ่งมั่นที่จะได้พลังของพระพุทธเจ้าคือศรัทธาคือความเพียรคือสติคือสมาธิคือปัญญา ช่วย นำชีวิต แล้วเมื่อเรามีพลังเหล่านั้น เราสามารถปล่อยวาง กิเลสความอยากได้อยากมีอยากเป็นได้มากขึ้น และที่สำคัญเราก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ในอัตตาตัวตนว่าเราว่าของเรามากจนเกินไป และจะไม่ยึดติดในความคิดเห็นความเชื่อถืออะไรต่างๆเราควรจะระลึกอยู่เสมอว่าคนเรามนุษย์เราเนี่ยสิ่งที่เหมือนกันมากกว่าสิ่งที่แตกต่างกัน นั้นเมื่อมีความขัดแย้งไม่ว่าด้านในด้านนอกขอให้ลืมขออย่าลืมขอให้มีสติอยู่เสมอว่าสิ่งที่ เรามีเหมือนกันมากกว่าสิ่งที่ต่างกันเราทุกคนเกลียดทุกข์รักสุขด้วยกันเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเป็นชาวพุทธด้วยกันเป็นคนไทยด้วยกัน นั่นอยู่ด้วยกันให้อภัยให้เกียรติซึ่งกันและกันช่วยกันแก้ปัญหาส่วนตัวแก้ปัญหาครอบครัวแก้ปัญหาของสังคมต่อไปเดินทีละก้าวทีละก้าว ด้วยความตั้งมั่นและการปล่อยวางในผล ขอให้ทุกๆคน มีแต่ความสุขความเจริญในสิ่งดีงามตลอดกาลนาน